ช่วงเวลา1ปีช่างผ่านไปไวเหลือเกินมารู้ตัวอีกทีก็ใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่อีกแล้ว เมื่อพูดถึงปีใหม่แล้วหลายๆคนก็คงจะมีงานเลี้ยงฉลองวันปีใหม่กันที่โรงเรียน บริษัทหรือกับทุกคนในครอบครัวและเพื่อนๆโดยมีการแลกของขวัญหรือจับฉลากของขวัญปีใหม่กันใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งแต่ละคนก็อาจประสบปัญหาไม่มีไอเดียว่าจะซื้อของขวัญปีใหม่อะไรดีที่จะทำให้ผู้รับนั้นดีใจ และของที่ได้ไปนั้นสามารถใช้งานได้จริงหรือไม่ หรือในกรณีที่ต้องการของขวัญเพื่อไปจับฉลากก็ไม่รู้ว่าของขวัญประเภทใดที่เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัย ดังนั้นในครั้งนี้เราจะมาแนะนำ10 อันดับไอเดียของขวัญปีใหม่ใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเลือกซื้อของขวัญปีใหม่ อาจจะลังเลว่าจะซื้ออะไรดีหรือไม่มีเวลาไปซื้อก็สบายใจได้เลยค่ะ เพียงแค่คุณอ่านบทความนี้จะมีไอเทมไหนบ้างที่เหมาะกับเป็นของขวัญปีใหม่ และวิธีการเลือกของขวัญปีใหม่ให้โดนใจนั้นมีอะไรบ้าง หากพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือ Amino Collagen Gold บวก CoQ10 and Amp Rice Germ Extract Meiji T สำหรับใครที่ห่วงใยสุขภาพและผิวพรรณของผู้รับขอนำเสนอคอลลาเจนชื่อดังจากญี่ปุ่น ซึ่งมาในปริมาณที่คุ้มค่าน่าลอง ซึ่งช่วยในเรื่องของผิวพรรณไขข้อกระดูกเล็บและเส้นผมให้มีความแข็งแรงขนขบวนทัพคอลลาเจน CoQ10 และสารสกัดจากจมูกข้าวล้วนแต่ให้ประโยชน์แก่ร่างกาย สามารถชงได้ในน้ำร้อนและเย็นค่ะนอกจากนี้ไม่มีส่วนผสมของแป้งน้ำตาลและสารกันเสียจึงมั่นใจได้ว่าช่วยในการบำรุงและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้ ด้วยโมเลกุลที่เล็กจึงสามารถดูดซึมได้เร็ว ละลายในน้ำได้ไวไม่มีกลิ่นคาวอีกทั้งคนที่แพ้อาหารทะเลก็สามารถรับประทานได้ ผลิตภัณฑ์ที่ 2 คือเครื่องดูดฝุ่นรุ่น EC41 2DB Electrolux เครื่องดูดฝุ่นจากแบรนด์ที่มีชื่อเสียง และเป็นรุ่นที่มีพลังการดูดมหาศาล โดยไม่ทำให้เกิดการอุดตันมีระบบการกรอง 4 ขั้นตอนสามารถแยกอนุภาคของฝุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เข้าถึงได้ทุกซอกทุกมุมได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องฝุ่นตกค้างตามพื้น เก็บฝุ่นได้ 1.8 ลิตรใช้ง่ายแค่ปุ่มเดียวจากการรีวิวต่างบอกว่าเสียงไม่ดังมากดูดฝุ่นได้หมดจดเคลื่อนที่และจัดเก็บง่ายหากจะหาของขวัญสักอย่างที่เหมาะกับคนที่รักความสะอาดหรือเป็นสายแม่บ้านลองให้เครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้เชื่อว่าผู้รับจะเลิฟมาก ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือถุงหอมกลิ่นวานิลา Karmakamet อีกหนึ่งไอเดียของขวัญที่เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยได้แก่ถุงหอมกลิ่นวานิลาของแบรนด์นี้ที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในตอนนี้แพ็กเกจที่ดูหรูหราเหมาะกับการเป็นของขวัญถุงหอมนี้เหมาะสำหรับวางไว้ในพื้นที่ที่ไม่ได้มีขนาดกว้างมากเช่นวางในตู้เสื้อผ้าหรือในรถยนต์ทำจากน้ำหอมบริสุทธิ์เข้มข้นกำจัดกลิ่นอับได้ดีสามารถใช้งานได้ถึง 2-3 เดือนเลยนับว่าเป็นของขวัญที่ทำให้ผู้รับได้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยกลิ่นอันแสนหอมหวานที่เพิ่มเสน่ห์ให้กับพื้นที่นั้นๆเพียงแค่นี้ก็ทำให้อารมณ์ดีและความสุขขึ้นมาได้แล้ว ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ กระเป๋าสะพายรุ่น Classic Mid Volume Herschel หากคุณกำลังหากระเป๋าเป้สักใบเพื่อมอบเป็นของขวัญให้ใครสักคนละก็ต้องยี่ห้อนี้เลยค่ะโดยกระเป๋ามีชื่อเสียงมาจากประเทศแคนาดาและได้รับความนิยมอย่างสูง มีให้เลือกหลากสีหลายสไตล์สายสะพายหุ้มบุอย่างดีช่วยรองรับความหนักของกระเป๋าไม่ทำให้ปวดไหล่มีช่องกระเป๋าพร้อมซิปด้านหน้าและภายในบุผ้าสีสันสวยงาม อีกทั้งดีไซน์ทันสมัยแบบโมเดิร์นวินเทจสามารถใส่สะพายไปได้ทุกที่ถือเป็นของขวัญที่เหมาะกับคนทุกวัยที่สามารถใช้งานได้จริงและไม่ตกเทรนด์อีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือ Floral Magic Hand Cream Duo L'Occitane เข้าหน้าหนาวแล้วควรมองหาของขวัญที่เป็นประเภท hand cream สักหน่อย ครีมทามือที่ให้ความหอมละมุนเหมือนอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้ แบรนด์นี้สร้างความตราตรึงในเรื่องของกลิ่นหอม ปลอบประโลมผิวมือที่แห้งกร้านด้วยส่วนผสมจาก shea butter ที่ทำให้ฝ่ามือและผิวที่หลังมือเนียนนุ่ม พร้อมกลิ่นหอมจากดอกพีโอนี่และดอกกุหลาบ เซตนี้มีมา2หลอดพร้อมมีที่บีบครีมแถมมาด้วย จึงเหมาะกับมอบเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆหรือคนในครอบครัว ทั้งยังพกพาสะดวกและประหยัดพื้นที่ในกระเป๋าด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือปากกาลูกลื่นแบบหมุนสไตล์คลาสสิก Mercedes-Benz ปากกาจากแบรนด์รถหรูที่ทุกคนต้องรู้จักมาในรูปโฉมที่สวยระดับพรีเมียม แฝงไปด้วยความคลาสสิกให้ความหรูหราด้วยปลอกด้ามโลหะพร้อมมีโลโก้ Mercedes เป็นหัวปากกาเขียนลื่นเส้นหมึกไม่แตกด้ามปากกาเป็นแบบหมุนจับง่ายแพ็กเกจสวยด้วยซองผ้าสักหลาดและถุงใส่ปากกาที่สำคัญยังมีให้เลือกถึง3สีได้แก่สีดำสีแดงและสีน้ำเงิน เหมาะอย่างยิ่งกับการมอบให้เป็นของขวัญอันทรงคุณค่าแก่คนพิเศษที่คุณรักบอกได้เลยว่าเมื่อผู้รับได้เปิดดูของแล้วต้องประทับใจในสไตล์ที่ไม่เหมือนใครค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ กล้องโพลารอยด์กล้องอินสแตนท์ Instax Mini 9 Fujifilm ไหนๆก็จะปีใหม่แล้วมาเก็บภาพเป็นที่ระลึกด้วยกันหน่อยดีกว่า เราแนะนำให้ซื้อกล้องโพลารอยด์ของฟูจิฟิล์มเป็นของขวัญค่ะเพราะกล้องนั้นใช้งานง่ายที่แม้แต่เด็กเล็กๆยังสามารถถ่ายได้อย่างสวยงาม หากถ่ายด้วยกล้องโพลารอยด์ก็จะสามารถดูรูปด้วยกันทันที แถมยังดูคลาสสิกมากๆเลยด้วย นอกจากนี้น้ำหนักยังเบาทำให้สามารถพกไปไหนมาไหนได้ไม่ว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศเที่ยวกับเพื่อนหรือถ่ายรูปอาหารที่ทำอยู่บ้านก็ยังได้ ใครที่ได้ของขวัญชิ้นนี้รับรองว่าต้องปลื้มกันอย่างแน่นอน ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ชุดเครื่องครัว 3 ชิ้นรุ่น Clear Cook B266S 395 Tefal หลายๆ คนอาจมองว่าผู้รับอาจจะมีพวกชุดเครื่องครัวเหล่านี้อยู่แล้ว แต่จริงๆ แล้วเครื่องครัวที่ใช้กันทุกวันนั้น หากใช้เป็นเวลานานๆ ก็อาจเสื่อมสภาพเพราะสารเคมีที่เคลือบอยู่กับตัวกระทะและหม้อเหล่านั้นหลุดออกมา หากใช้ต่อก็จะปนเปื้อนกับอาหารและเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ค่ะ ดังนั้นชุดเครื่องครัวนี้เหมาะมากกับการมอบให้คนที่ชอบทำอาหารอยู่บ่อยๆ เพื่อให้เป็นการฉลองวันส่งท้ายปีเก่าและเริ่มต้นปีใหม่ด้วยอาหารมื้ออร่อยที่ทำด้วยเครื่องครัวชุดใหม่เอี่ยม ทั้งปลอดภัยและดีต่อสุขภาพกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือ Micro Fighter 75263 เลโก้ เอาใจคุณหนูหนูและผู้ที่เป็นสาวก Star Wars กันบ้างเลโก้ที่ช่วยสร้างความสุขทักษะและสร้างสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว เซตเลโก้ต่อสนุกที่มีมา 86 ชิ้นให้ต่อกันได้เพลินๆ เหมาะสำหรับเด็กอายุตั้งแต่ 6 ขวบขึ้นไปและผู้ใหญ่ทุกวัยของขวัญปีใหม่ชิ้นนี้ราคาย่อมเยา ไม่ต้องใช้เวลาในการต่อเยอะแต่มีคุณค่าทางจิตใจมากค่ะหากใครที่คิดไม่ออกว่าจะเลือกของขวัญแบบไหนให้กับลูกหลานหรือเพื่อนลองดูจากความชอบเป็นหลักไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะกำลังอยากได้ของขวัญชิ้นนี้อยู่แล้วก็เป็นได้ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคืออาร์เซนอลคุกกี้อาร์เซนอลอันดับนี้หลายๆคนที่เห็นแล้วอาจจะร้องโอ้โหและสงสัยว่ามันจะดีจริงๆหรอ ถ้าให้ของขวัญชิ้นนี้แต่สินค้าชิ้นนี้เป็นสินค้ายอดฮิตและขายดีมากๆในช่วงวันปีใหม่ค่ะเนื่องจากราคาถูกทำให้คนทุกเพศทุกวัยสามารถหาซื้อหรือจะซื้อปริมาณมากเพื่อไปแจกให้หลายๆคนได้ถึงราคาจะถูกแต่รสชาติก็ไม่ได้ด้อยเลยค่ะอร่อยและหอมเนยมากๆส่วนตัวกล่องบรรจุคุกกี้นั้นเมื่อทานเสร็จแล้วก็สามารถนำมาใส่ของได้อีกด้วย ทั้งถูกทั้งอร่อยและมีประโยชน์แบบนี้ถ้าไม่ซื้อให้คนอื่นก็ต้องซื้อให้ตัวเองสักกล่องแล้ว คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด